คลิปนี้อาจมีเนื้อหาไม่เหมาะสม คนมีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำ ทุย
มันเห็นเขา
ตัวตาย
หากูจับไอ้สัตว์
ตัวตายแล้วแหละ
Surprise, motherfucker.
ยิงเมียกูเหรอไอ้สัตว์
อยากกิน
สองหนึ่งไม่ถือว่ารูมไอสัตว์กูบอกเลย ไม่ขนาดตีนกูบอก ตัวเดี๋ยวเขาวางที่นอนให้ตัวนะ
ไปแล้วจะไปนอน
ตายมันกูบอกแล้ว
ตัว โอ้
เออมันมีด้านล่างซ้ายตัวนึง
พี่ผมผมผมของเยอะมากเลยพี่ของเต็มมาช่วยเก็บของหน่อยพี่ พี่ซีของผมเยอะจริงพี่ คือได้จากของ
ไปบนมันพี่เคลียร์ด้านซ้ายพี่ก่อน
โอเคพี่ ระวังด้วยนะ เดี๋ยวผมกลับไปช่วยดีกว่า พี่ซีมันมันจะเอาพี่แล้วอะ
รถซ้ายอะตรงรถอะ
พี่ซีข้างพี่เลยพี่ซี
เป็นต้นนี้ อย่าอย่าอย่าพับจีพับจีพับจี
โอ้พี่ซีเก็บของหน่อยพี่ เก็บของหน่อยของของเยอะมากเลย
ตรงไหน
นี่พี่ตรงนี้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 ของผมเต็มอะผมแน่นเลย เยอะมากใครไม่รู้ใครไม่มีลูกกระสุนเก็บด่วนเลย เซตมีเปล่าพี่ เซตไม่มีเก็บไปเลยนะ นี่พี่เซตเต็ม ฝากด้วยพี่ขอฝากของหน่อย แม่งขี่รถมายิงมันมันขี่รถมายิงมายิงมายิงเอาหมวยเลยอะ
เคลียร์ของมันยังเคลียร์ของยังตรงนั้นอะ
ไม่รู้พี่เคลียร์เลยพี่ เดี๋ยวผมเข้าแอร์ละป้าป้าพี่ไปแอร์ปะหมวยตายเลยอ่ะเขาขอโทษนะตัวหมวยออกทิศแล้วมั้งหมวยหมวย พี่เอาปืนมา
ทีไม่ได้อยู่ในที่เรา
ไม่พี่เอาปืนป่ะล่ะพี่พี่ซี
แต่ในตัวพี่มีของอยู่เยอะเลย
โอเคพี่เพราะว่าดูซี่กับผมอะสามก็บอกเลยอะ
มีเซฟไหมคนนี้ไอ้คนข้างเรามีเซฟป่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ไอไอขับจีอะไรใช่ไหมเนี่ย หมวยหมวยได้ยินเขาปะเนี่ยหมวยหลับแล้วมั้งพี่ผมว่า พี่คนวิ่งเข้าไปในแคมป์ในนี้ในนี้คนหนึ่งพี่ น่าจะชุดเด็กพี่ เด็กไม่รู้อะเด็กไม่รู้อะยิงล่วงแม่งไอสัตว์คนไทยนี่หว่า ไอ้นี่คนไทยพี่ไอ้นี่คนไทยช่างมันเถอะพี่ยิงแม่งเลย มีปืนด้วยว่ะพี่เอาเรื่องว่ะ
ระวังในโกดังนะ
เดี๋ยวผมทิ้งของไม่จำเป็นก่อนพี่ มีคนกดแอร์แล้วพี่ระวังด้วยมีคนกดแอร์มีคนกดแอร์ ยิงแล้ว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 พี่ระวังด้วย พี่ซีระวังนะ
ระวังบนโกดังอ่ะ
โอเคผมขึ้นมาโกดังแล้วแต่ไม่มีคนพี่ โกดังไม่มีคนนะพี่ แอร์เหลือหนึ่งนาทีแล้วพี่ ล่วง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 ตัวแอร์ล่วงครับพี่ ตัวเปิดแอร์ล่วง พี่ซีเก็บของได้ไหมพี่โอ้โหกระสุนบานเลยไอ้ผับจีมึงเก็บของนี่ไอ้หนู ของเยอะจัดเลยพี่โอ้โหผมเก็บไม่ได้พี่
แล้วเราไปจะเก็บของแอร์
ของแอร์ผมเก็บได้แต่ของตรงเนี้ยมันเยอะจัดพี่เดี๋ยวผมเก็บให้แอร์
จะทิ้งอะไรดีวะเนี่ยชุดชุดคงไม่ต้องเก็บชุดคงเก็บแล้ว
เออไม่เป็นไรพี่ผมเคลียร์ของแล้ว เดี๋ยวรอเดี๋ยวผมเก็บให้
เออด้านหน้ามาตัวหนึ่งทางด้านซ้ายทางร้อยเก้าห้า
ร้อยเก้าห้าเหรอพี่ ยื้อไว้หน่อยพี่
เออเข้ามาด้านขวาทางใส่ฟิล
ใส่ฟิลอะพี่
วิ่งมาด้านขวาด้านขวา
มีกี่ตัวพี่
เออเห็นตัวหนึ่งมาด้านขวาด้านขวาทาง
เคลียร์เคลียร์
ทาง W W W
เคลียร์หน่อยพี่เคลียร์หน่อย
คลองไล่คลองไล่คลองไล่
พี่เคลียร์หน่อยเดี๋ยวผมเคลียร์ป้อมเดี๋ยวผมเคลียร์บิวเอง เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอตัวแล้ว ล่วงพี่ล่วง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 
มันน่าจะตัวเปล่าอ่ะ
ยี่สิบวิพี่ยี่สิบวิสุดท้าย โอ้โห เราได้แอร์ทุกแอร์ แอร์ไม่หลุดเลยนะพี่ เฮ้ยคูณสี่พี่ เฮียแจ่มเลย
เก็บแล้วว่าเก็บแล้วว่า
ได้ได้พี่กลับเลยด่วนด่วนด่วนผมได้คูณสี่พี่คูณสี่โคตรโกง กลับบ้านเลยครับพี่กลับบ้านเลย เฮ้ยใครยิงอะไรวะ
ไปขับตีมันนำก่อนเลย
มัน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 กล้ายิงสีภรรยาผมตายอ่ะพี่ เดี๋ยวหมวยออกยึดยังวะ ตัวไม่พูดอะตัว ตัวอยู่
เออไปทางนั้นอ่ะ
ไหนพี่ โคบผมก็
ไม่ไม่เคยมาทำไมทางเนี้ย
โคบกลับเลยพี่ได้คูณสี่โคตรคุ้ม ได้คูณสี่ได้บุ๋งอะตอนเนี้ย
ไม่ไม่คือเองไปทางนั้นทำไม
ไปทางไหนอะพี่ พี่ก็นำดิ
ไปจับด้านขวาดิ
พี่นำเลยพี่นำเลย เราได้คูณสี่เราได้บุ๋งอะบอกเลยเวลาเลทสบายแล้วพี่มีครบทุกอย่างตอนเนี้ย
บอดเหรอ
บอดบอดพี่บอด เสียดายพลาดเรือว่ะ ยูซี่ห้ากระบอกอะพี่อยู่กับผมอะ ใครยิงอะไรวะ ใจเลย